สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลมาขายที่ดินนะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ ขายที่ราคา สอง ล้านบาทนะคะ อยู่ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ อยู่ในหมู่บ้านหนองตาพดเลยนะคะ เป็นแปลงนี้เลยนะคะ อยู่ใกล้กับโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะคะ ด้านหลังจะเป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะ แปลงนี้ไม่เปลี่ยวนะคะ เพื่อนบ้านเยอะมาก และราคาก็โอเคนะคะ เพราะว่าจริงๆเขตหนองตะพดนี้เขาขายไร่ละสามล้านกันแล้วนะคะ แต่แปลงนี้มันต่ำกว่าถนนนิดหน่อยนะคะ เขาก็เลยดูสภาพนะ ขายตามสภาพนะคะ ก็ขายที่ราคา สอง ล้านบาท ไปชายหาดชะอำโดยเส้นทางนี้เลยค่ะ เนี่ยถนนนะคะ ตรงนี้นะ ระหว่างเสาไฟเนี่ยค่ะ เป็นถนน ก็พอมาสุดคอนกรีตเนี่ยเขาเข้ามาที่ดินนะคะ นิดเดียว วิ่งตามคอนกรีตไปเลยค่ะ แล้วก็จะไปเจอถนนลาดยางเส้นหลักของหมู่บ้านหนองตะพดนะคะ ออกไปประมาณ สามร้อย เมตรเนี่ย แปลงนี้เลยค่ะ สวยอยู่นะคะ แปลงนี้ ซื้อได้นะคะ ราคานี้ยังเป็นราคาที่ถูกสำหรับเขตนี้นะคะ ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงด้วยนะ ใครอยากมีบ้าน อยากมีที่ดินที่จะปลูกบ้านนะคะ อยู่ใกล้ๆกับหาดชะอำ ลองมาดูนะคะ แปลงนี้อยู่ใกล้หาดชะอำเพียงแค่ สี่ กิโลเมตรนะคะ นี่นะคะ ออกตามถนนคอนกรีตไปนี่นะคะ ก็จะเจอทาง อ่า เขาเรียกว่าถนนเส้นหนองตะพดนะคะ ที่เราเห็นแผนกล้องไปเนี่ยค่ะ ออกไปชายหาดชะอำ สี่ กิโลเมตรค่ะ ไปโรงพยาบาลชะอำเพียงแค่ สอง กิโลเมตรกว่าๆนะคะ แวดล้อมไปด้วยโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะคะ เพื่อน เพื่อนบ้านเยอะมาก แปลงนี้ยังเก็งกำไรได้ด้วยนะคะ ใครที่มีเงินเย็นๆนะคะ เก็บไว้จะเก็งกำไร ก็ลองมาดูแปลงนี้นะคะ ยังซื้อได้อยู่ราคาโอเคอยู่นะคะ ตรงที่มีคอนโดอยู่ตรงนั้นนะคะ เป็นชายหาดนะคะ จริงๆถ้าไปชายหาดบางเกตนี่ก็ประมาณ สอง กิโลก็ถึงแล้ว สวยนะคะ ที่ดิน หนึ่งไร่กำลังพอดีสำหรับการปลูกบ้านนะคะ ปลูกบ้านทำสวนอย่างเงี้ยค่ะ โอเคนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ มาดูที่ดินแปลงนี้นะ สำหรับเปิ้ลก็ลำลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายนะคะ รับชมจากที่ใดก็คอมเมนต์บอกเปิ้ลบ้างนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย